นะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วใน Cast วันนี้เรามาอยู่กันในเกม เกมอะไรไม่รู้แค่ว่ามีมิกุตัวเล็กๆวิ่งอยู่ฮะ เรามาลองเล่นกันโหลดมาเฉยๆจากเน็ต จำลิงก์ไม่ได้ถ้าจำลิงก์ได้เดี๋ยวส่งเดี๋ยวจะใส่ไว้ข้างล่าง description นะครับผม มาลองดูกันกด Z ฟื้อ โอ้โห โอ้โหภาษาอ่านอย่างง่ายเลย อันไหนเป็นไรเนี่ย ชูด ยิง A เนกิอะไรคือเนกิ เนกิ B จัม C แดด D ถ้ามันจะห่างกันขนาดนี้นะ เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ด้วยโอ้โห ไม่ มาใหม่ แล้วกลับมาหน้าหลักเลยเหรอ เริ่มเกมไหนเนี่ยเริ่มเกม อันแรก เดี๋ยวโอ้โห ปึ๊บได้ยังไงเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า ตึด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  เฮ้ยอ่ะ ทุกท่านโปรดสังเกต ภูเขาสองลูกนะครับมันขยับตลอดเลยไอ้คนสร้างเกมนี่มันคิดยังไงของมัน กด Z กด Z ยิงกด X กด X ตวัด ไอการอะไรไม่รู้แล้วก็ C กระโดด D คือ dash C กระโดด D dash นี่ไงเอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยอย่าล่วง เอ้ยอย่าล่วง ไม่ค่อยถนัดเลยฮะ ฮันเนาะ ฮันเนาะเอ้ย รับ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 เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ดึงดึง ดึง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  อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย โอ้ทำไมจะยากขนาดนี้นะ โอ้โห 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 เฮ้ย อย่าเพิ่ง เฮ้ย เฮ้ย อะเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ มาลองกันอีกสักตาหนึ่งนี่นะ อ่า อ่ะนะ ไป เอ้ย เอ้ย อ่ะ นี่นะ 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 อันนั้นอ่ะ รับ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  โอ้โห เอ้ยเอ้ยนี่นะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย เออ โอ้โห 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 ถ้ามันจะยากขนาดนี้ กลับด้านได้ไหมเนี่ย เออ กลับด้านตายเลย อืม อืม เฮ้ย เดี๋ยวขอลองก่อน เผื่อมันมีท่า จึ๊บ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  มีกดปุ่มอะไรได้อีก โอ้โอ้โอ้เด้งใหญ่เลย โอ้โอ้โอ้ เอ้ย กดอะไรไม่ได้เลย ซ้ายขวา ซ้ายขวา Z X C Z X C V 1 2 3 4 5 7 8 บวกลบคูณหาร enter 0 โอ้ ไม่มี มา นี่นะ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อย่ากระโดดกระโดดไอเอตาลุนนี่นะ วิธีดูแต้มพลังก็ดูไม่เป็นไม่รู้อะไรเลย คือเหมือนมันจะมีหลอดข้างล่างอยู่เลือดข้างล่างทุยข้างล่างหลอดเลือดอยู่ไม่รู้ว่าดูยังไง เหมือนมันจะเป็นเกราะป้องกันมั้งใช่ไหม ครับใส่เต็มที่โอ้โหอย่างเงี้ยใครมันจะไปผ่านฮะ รู้แค่ว่าตอนนี้เลือดเพิ่มอยู่เรื่อยๆไอตัวไอลำใหญ่นี่ไอลำใหญ่นี่มัน ไอเนี้ยตัวดีเลยเนี่ย มาตอนนี้ก็ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไป โอ้โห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  รับโน้ตเพลงครับ โอ้ยบอสมาแล้วบอสบอส โดดครับโดดเอ้ยบอสบอสไปเลยบอสบอส เอาละครับ เฮ้ยเฮ้ยเร็วๆดินี่อะไรเนี่ยอ๋อ ตายอีกแล้ว ไอ้ล้มอีกแล้ว เฮ้ยเจ๋ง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 เอ้ยเอ้ยอันนั้นเฮ้ยเอ้ยอ๋อมันจะตัวเล็กลงด้วย ตัวเล็ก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 นี่โอ้ย เจ็บนะมันเจ็บมันเจ็บเข้าใจไหมนี่นี่นี่ไม่รอดไม่รอดไม่รอดเราต้องชนะครับ ชนะอยู่แล้วดูเลือดตีมันต่างกัน อ่ะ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  อ่ะอ่ะนี่แน่ชนะเยอะ ตุ้มตุ้มตุ้ม ด่านสอง โอ้โอ้โอ้ ฮ่า ฮ่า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 เฮ้ยมันแยกตัวมันเป็นน้ำมันอ่ะ ใช่น้ำมันปะไม่รู้สิมันเหมือน อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ Interface น่าสนใจดี เฮ้ยเฮ้ย เราจะพยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้ให้น้อยที่สุด ซึ่งมันจะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ดึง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 อ้ออ้อดึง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  อย่าตามมา เฮ้ยอย่าตามมาดิเออเออ โหโหโหไม่รอดโหอย่างนี้ใครจะไปรอดเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย หนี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 เอา จะตายแล้ว โดนลุม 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 จะอะไรนักหนาจะอะไรนักหนาจะอะไรนักหนา เอ้ยถ้ามันจะยากขนาดนี้นะ
フルボッコにしてやんよ。
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 เฮ้ยยเอ้ยเอ้ยยเอ้ยเฮ้ยย มาครับ แดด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 ไม่เอาไม่เอา โอ้ยเรื่องมากเรื่องมากใช่ไหมเรื่องมากนะใช่ไหม เรื่องมากนะใช่ไหมเรื่องมากนะใช่ไหม ถ้าเกมมันเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาไทยก็มันจะทำให้ <laughs> การเล่นน่าจะง่ายขึ้นนะ อาจจะแบบรู้วิธีการที่แบบ ใช้ท่าไม้ตายอะไรอย่างงี้ มันน่าจะมีท่าไม้ตายเมื่อกี้เห็นอยู่ อ่ะ เมื่อไหร่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา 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 อย่าเพิ่งตาย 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 อย่าเพิ่ง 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 ไม่เอา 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 โอ้โห โอ้โห ทำไมจะยากขนาดนี้มาอีกทีนึง มา รอบสุดท้ายละ ถ้าไม่ผ่านค่อยว่ากัน ถ้าผ่านก็ต่อ มันมา มีอย่างนี้ด้วย จะแอบมาแย่มาย่อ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 นี่แหละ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  นี่นี่ นี่เลื่อนไม่ลดเลย โอ้โห โอ้โห เลื่อนไม่ลด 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 เออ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  มา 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 เกิดอาการสโลว์นิดหน่อยนะ น่ะ ไป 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 แดด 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 เออ เฮ้ย อย่า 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 รีบลุกขึ้น มิกุ รีบลุกขึ้น no โอ้ โอ้ย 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 อย่า โอ้ เออ เออ ในที่สุดก็ตายนะครับ เอาละครับ
肉にしてやんよ。
สำหรับวันนี้ chapter 2 โคตรจะยากเลยอะ เอาจริงๆ เอ้ย ไม่ต้องมา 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 ไปไกล ไปไกล เอ้ย ไม่เอา ไม่เอา เอ้ย พอแล้ว พอ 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 จะพอไหม เอ้ย จะพอไหม โอ้ย ไม่พอ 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 ครับ สำหรับนี้ chapter 2 ก็ โอ้ ดึง ดึง ไม่ใช่แล้ว <laughs> chapter 2 ก็ พอกันแค่นี้นะครับ ไป เราเลิกกัน ไม่ใช่ พอกันแค่นี้นะครับ โอ้ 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 กระโปรงตก ไม่ใช่ โอเค รู้สึกมันจะหื่นเกินไปเนี่ย ไม่เอา พอแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
それでもきっと間違っていないよね、私たちのストーリー。今までもこれからも迷いながら Just let it go。 あの日に戻りたいって。